สวัสดีครับ
โอ้ยน้องกันแฟนคลับน้องกันเยอะไปไหมคะ
ไม่เยอะก็เขาก็ช่วยกันกรี๊ดครับผมแฟนคลับคนอื่นด้วยฮะ
อ๋อ ค่ะแต่ที่จะหัวใจวายคือวันนี้น้องกันหล่อมาก
ครับ โอ้ขอบคุณครับ
ไม่เปลี่ยน
วันนี้ก็สวยมากเหมือนกัน
อ๋อทำไมเปลี่ยนทรงผมมาคะหรือว่าไง
ครับเปลี่ยนทรงผมครับนิดนึงฮะ
แล้วทรงอะไรคะเนี่ย
ทรงธรรมดา <laughs> ไม่มีอะไร
เอาวันนี้3 ปี Acts Channel เป็นไงบ้างคะมายินดีด้วย
ครับมาร่วมกัน Happy Birthday ให้กับ 3 ปี Acts Channel นะครับผมก็ดีใจมากเป็นบรรยากาศของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับที่ได้มีโอกาสทำงานด้วยกันทั้งเดอะสตาร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รุ่นน้องรุ่นพี่ด้วยนะครับผมก็ดีใจครับได้เจอเพื่อนๆดาราด้วยกันนะครับผมก็ดีใจแล้วก็มา
อ่า ค่ะ
เรียกได้ว่าบรรยากาศวันนี้คนเยอะมากๆครับผมฮะ
อ๋อ ค่ะถ้าพี่เป็นลมนี่เพราะน้องกันนะ
จริงเหรอ
เพราะหล่อมาก
โอ้เป็นไง เวอร์
ค่ะแต่ทำไมต้องมากับมัดหมี่อะคะแบบคู่จิ้นเหรอคะหรือว่ามันเป็นคิวมา
มาโปรโมทละครด้วยครับผมมาโปรโมทละครด้วยกับซิทคอมรุ่นพี่น้องนะครับแล้วก็เขาก็มีซิงเกิลใหม่ด้วย
ค่ะ อ่า
ครับตอนนี้ดอกโศกกำลังมาแรงเลยเรตติ้งพุ่งมากๆเลยแล้วก็เป็นเพลงประกอบละครเพราะมากๆครับผม
อ่า ค่ะก็เลยมาคู่กันอย่างนี้
ใช่ครับ
ค่ะบางคนก็จับให้เป็นคู่จิ้นอีกหนึ่งคู่รู้สึกไงบ้างคะ
ขอบคุณครับขอบคุณที่หลายๆคนรักพวกเราสองคนนะครับแล้วก็เหมือนกับติดตามผลงานของกันแล้วก็มันหมี่นะครับผมตั้งแต่สิบแผ่นดินมาจนถึงตอนนี้ก็ลูกพี่ลูกน้องนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ จิ้นไหวไหมคะจิ้นไหวกับมัดหมี่
จิ้นก็ คือเป็นเพื่อนกันครับผมเป็นเพื่อนกันฮะเป็นเพื่อนกันไม่มีอะไรกันเลยครับผม
ค่ะวันนี้หล่อเนาะชมอีกแล้ว
ขอบคุณครับ
ซิงเกิลกลับไปเดย์แง้มๆมาแล้วนี่คะ
ใช่คือได้มีโอกาสขึ้นคอนเสิร์ตแน่ๆแล้วครับผมกับคอนเสิร์ต
จ้าค่ะ
Club Friday นะครับผมก็ อยากให้ทุกคนได้ไปฟังกันเพลงนี้เป็นเพลงที่ซึ้งมากๆเจ็บอีกแล้ว
ค่ะ เจ็บอีกแล้ว
เจ็บอีกแล้วนะครับผมฉันรักเธอไม่พอหรือเธอขอมากไปนะครับผมก็กำลังจะ เปิดทางวิทยุกันเร็วๆนี้ครับผม
แล้วนั่นชีวิตจริงไหมคะ
ไม่ครับ
ชีวิตจริงเขา
อ๋อจริงเหรอ
ไม่ใช่เราแซวเล่น ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี
เป็นไงคะเวลาถ่ายทอดออกมาเพราะ Club Friday เขาขึ้นชื่อเรื่องความแบบ แบบ sad มากเลย
ผมตั้งใจมากๆครับเพราะว่าเป็นเพลงที่เรารู้สึกว่าคือเราเคยติดตามผลงานของเพลงของคุณหมอเอิญที่แต่งให้กับแบบพี่ออฟปองศักดิ์บ้างพี่ป๊อปเบิร์นด็อกบ้างแล้วก็รู้สึกว่าพอเรามีเพลงเป็นของตัวเองเนี่ยที่เขาแต่งให้เราก็รู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็อยากทำให้มันเต็มที่ที่สุดครับผม
อ่า อ่า ค่ะจะถ่าย MV กันตอนไหนยังไงไหมคะ
MV รู้สึกจะถ่ายทำแล้วนะครับแต่ว่ากำลังตัดต่ออยู่ครับผม
อ่าค่ะคงได้ดูรูปหล่อๆกันต่อ
เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้ครับผมได้ชมแน่นอน
ค่ะ วันแบง อวอร์ดไปว่ารอดไหมคะไม่รอด ข่าวข่าวน้องกันนภัทรว่าไงบ้าง
ก็ถามแบบว่า
เออค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ที่จุดใจดำงี้
สุดๆมากครับผมก็
เออ
<laughs> รอดไปก็รอดอยู่ครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้เราก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วแล้วก็
เออ เอียงเลย
พูดต่อไปแต่ว่าพี่เขาก็พยายามแบบว่าถามเยอะครับผมถามเยอะมากแต่ว่าเราก็เข้าใจพี่ๆเขาว่าเขาอยากจะขายข่าวของเราอะไรเงี้ย
อ๋อค่ะ
ก็ขอบคุณพี่ๆที่ ติดตามผลงานกันแล้วก็พยายามให้กันมีข่าวนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นข่าวด้านดีๆมากก็ดีเนาะ
ก็เป็นเพื่อนแหละเนาะเออ
ครับผมข่าวด้านผลงานต่างๆมันก็จะดีนะครับผม
ค่ะ คุณกับข่าวสาวยังคะ
ชินแล้วครับเริ่มชินแล้วฮะ
ดีแล้วเหรอแต่ร้องไห้เลยนะเข้าห้องน้ำงอแงนะ
ครับผม ใครร้องไห้ผมไม่ได้ร้องไห้ซะหน่อย
ข่าวเธออะตกใจ
ข่าว งงมากครับผมมาจากไหนก็ไม่รู้ฮะ
ค่ะถ้าเป็นพี่ร้องไห้ว่าไปอย่าง
เพราะว่า
เพราะว่า
ร้องไห้เพราะว่า
ไม่มีอะไร ร้องไห้เพราะว่ารอกันนานอย่างเงี้ย
นั่นไงเอาละ
ไม่มีไม่มีอ่ะสรุปก็ไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้แบบทะเลาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้ร้องไห้ครับไม่มีครับไม่มีฮะ
หลังจากเป็นข่าวได้คุยกับฉันบ้างไหมคะ
ก็ได้คุยนะครับแต่ว่าก็คือเราก็ทำงานของเราแล้วเขาก็ทำงานของเขาอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เริ่มจะใกล้เปิดเทอมมาด้วยอะไรเงี้ยมันคงจะคุยกันน้อยลงแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะเป็นข่าวแบบนี้ปิดกั้นตัวเองไหมคะ
ไม่ครับไม่ปิดกั้นเราก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมครับผมเราก็ยังคือเราอย่าคือกันไม่เอาสิ่งแวดล้อมภายนอกมาทำให้รู้สึกว่าความเป็นเพื่อนของเรามัน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ดีกว่าเดิมครับผมเราก็เป็นเพื่อนยังไงก็เป็นเพื่อนเหมือนเดิมครับผม
ค่ะ ค่ะข่าวสาวทิ้งไปค่ะแต่น้องชายน้องกันหล่อมากเลยอ่ะ
ครับ จริงไหมขอบคุณครับ น้องชายของกัน
ชื่อน้องชื่อน้องชื่อน้อง
น้องทิวครับ
อ๋อ
น้องทิว ไม่ได้คล้องจองกับ
เป็นการ
ใช่เป็นการหน้ายาว นะ
อ่ะไม่คล้องจอง
ก็ไม่รู้ครับพี่สาวก็ชื่อข้าว
ค่ะ
กันชื่อกันแล้วก็น้องชายชื่อทิวไม่รู้ว่าตั้งจากอะไรนะฮะแต่ว่าตอนนี้น้องชายได้เข้ามาเรียนที่กรุงเทพแล้วครับผมก็
ค่ะ ค่ะ หล่อด้วยอ่ะประเด็น
ครับผมขอบคุณมากยังไงก็ช่วยเชียร์น้องแล้วกันนะ
เออ
ก็ได้มีโอกาสเจอน้องบ้างคืออย่างเมื่อวานเนี้ย วันเสาร์ที่ผ่านมา
อ่า
ก็ได้มีโอกาสคือน้องเขาไม่กลับบ้านครับแล้วก็รู้ว่าน้องเหงาอยู่ที่ในห้องคนเดียวก็เลยพาน้องไปชวนน้องไปดูหนัง
ค่ะ
นะครับผมก็ดีครับได้มานอนดูบอลกับน้องด้วยเมื่อคืนนี้
ค่ะดังนั้นตัดไปเลยเรื่องสาวๆเพราะนี้มีน้องดูแลอยู่
ครับ มีน้องคุมอยู่ครับผม
ค่ะให้พี่ดูแลด้วยก็ได้นะน้องทิวอ่ะ
จริงหรือเปล่า
จริงป่ะ
ครับผมว่า
หล่อด้วย
ผมดูแลน้องผมดีกว่า <laughs> ไม่ผมคิดถึงไง
อ๋อเหรอ
ครับผมหึงพี่แจ็คกับทุกคน
อ๋อ เมาจริงๆจะบอกว่าเห็นส่งเรียนจะตั้งใจส่งน้องเรียนด้วยตอนนี้
ใช่ครับก็ตั้งใจส่งน้องชายเรียนหนังสือครับผม
ค่ะก็ถือว่าทำหน้าที่พี่ชาย
คือ ผมรู้สึกว่าน้องเขาเอาเราเป็นเยี่ยงอย่างครับคือมันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่ เขาเกือบจะไปเป็นจุดหัวเรียวหัวต่อของชีวิตมากครับเราก็รู้สึกว่าดีใจที่ น้องเขาเอาเราเป็นเยี่ยงอย่างในการดำเนินชีวิตต่างๆก็เขาจะเป็นห่วงเรามากแต่ว่าเขาจะเป็นคนไม่ค่อยพูดครับเป็นแบบแมนๆแบบว่า
ค่ะ อ๋อ
ดูแลคือคอยห่วงเราอยู่ห่างๆครับผมเราก็รู้สึกว่าอยากจะมีโอกาสให้ส่งน้องชายเรียนหนังสือให้จบครับเพราะว่าเขาก็ เลือกเดินทางที่มันเป็นวัยรุ่นที่แบบว่าไม่ได้แบบโลดโผนเหมือนคนอื่นๆอะไรเงี้ยครับผมก็ดีใจครับ
ลูกที่ดีจริงๆนะคะ
ขอบคุณครับผม
ค่ะฝากงานหน่อยค่ะหลายคนรอคอยสัมภาษณ์ข่าวน้องกันอยู่
ครับฝากผลงาน นะฝากผลงานก็มีลูกพี่ลูกน้องครับผมยัง on air อยู่ทุกวันเสาร์เวลา
ค่ะ
6 โมงเย็นนะครับผม
ค่ะ
ทางบนนายทีวีครับผมแล้วก็ซิงเกิลพิมพ์ไว้ในใจนะครับผมยังดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน1232310ครับ
ค่ะส่วนซิงเกิลต่างๆก็ตามมาเนาะเดี๋ยวคอนเสิร์ต5
ใช่ครับผม
6 7 8 แน่น
คอนเสิร์ต 5 6 7 8นะครับผม In the Star in Concert ครับตอนนี้เปิดขายบัตรแล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับผมต้องรีบซื้อบัตรกันเร็วๆนะครับผม สนุกมากแน่นอนแล้วก็คอนเสิร์ต
อะไรคะ
Club Friday ครับผมตอนนี้ก็กำลังจะเปิดขายบัตรกันนะครับผมก็
อ้อ แถลงข่าว วันที่ 7เนาะกรกฎา
ใช่วันที่ 7ครับผม ต้องรอติดตามครับผม
หล่อมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ การยืนหล่อๆทำไมวันนี้หล่ออ่ะ